ตอนนี้เราอยู่อบต.บ่อเกลือเหนือนะคะ เราจะไปเดินภูเข้กันนะคะ เอ๊ะ <laughs> สภาพจ้า นี่คือคนยังไม่ตื่นนะจ๊ะ
ยังไม่ตื่นจ้า
ฮะ ไปค่ะ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง เริ่มออกเดินทาง <laughs> เริ่มต้นเที่ยงครึ่งจ้า <laughs> เริ่มละ นี่เรายังเดินมาไม่ถึง10 นาทีเลยนะคะ จะตายแล้วค่ะ <laughs> เราจะไปน้ำตกกันนะคะ
ใครไปผูกอะไรบนนั้นเนี่ยผมเดินแค่นี้ผมก็ท้อละ
ทางเดินนะคะ ทางไปน้ำตก ไปค่ะ น้ำตก ถึงน้ำตกแล้วจ้า น้ำตกอะไรคะ
กลาง
น้ำตกลันจาง เดินขึ้นไปไหนอะ
อันนี้
แล้วเราก็จะเดินไปทางนี้นะคะ จะปีนขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่น
เลยออนด้วยนะ
มาทำอะไรกันคะ <laughs> อ่ะขึ้นไปก่อนเลย
สู้ๆแหละ
สู้ๆค่ะ ไปค่ะ เอียงขวาไว้นะ เจอทางมอไซค์จ้า แล้วจะไปทางขวา
ผมเรียกมอเตอร์ไซค์ได้ไหม ผมไม่ได้มาด้วยไงขี่
เราจะไปภูเข้กันนะคะ
ไปภูโลนะ
แต่ทางนี้ไปภูโล
ไปภูเข้
เราไปภูเข้ไง อยากจะไปภูโลอีกอะ
พรุ่งนี้เดินลงมาไปภูโล
โอ้โหเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
เปิดขายสิเขาอุตส่าห์เปิดทางมาแล้วอ่ะ โอ้
สู่เขตอะไรนะคอกวัวโฮมสเตย์ ไปค่ะ
ฝั่งนู้นก็น่าสนใจนะพี่
ฝั่งนู้นมันคือเขาอะไรคะ
ภูแป้น
ภูแป้น
ภูแป้น เราจะมองเห็น ภูคาอำเภอปัวเลย
อ๋อ ภูคา เด่นช้างนอนที่เขาไปกัน
เด่นช้างนอนอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ โอเค ตอนนี้เรากำลังทำ อะไรกันคะ
หาหนอนครับ
หาหนอน ไหนดูซิดูหนอนยังไงฮึ
เดี๋ยว แพนกล้องไปฝั่งนู้นหน่อยครับ เป็นพวงเลย
<laughs>
ต้องการแก้แค้นคือใครคืนนี้นะคะ
ไหนดูยังไงไหนขึ้น
ใบมันอยู่ที่กันเด้อครับเด้อครับมันก็สิ ดึงมึงจักน้อยเนาะ ดึงน้อย ยังไม่ทันเห็นเอาอีก
เอาหมดแล้ว
ออก
มีไหมล่ะ
ผู้ใดจะเป็นคนกินนี่
เจ้านั่นล่ะ
ไงว่าหักเบึงไปนั่นพ่อไอ้อี
มีไหม
มี
เฮ้ยไหนดูดิซูมดิ
อยู่ด้านในแกะเลย หักเลย
ไหนขอลองหน่อยดิครั้งหนึ่งในชีวิต
เอามากินคนละตัวเร็ว มีกี่ตัว
มีตัวเดียวในบ้อง
โดนตัวนะถ้าโดนตัวมันแตกเลยนะ
แตกเปาะเลยเหรอ
อ้าวอยู่ไหนล่ะ
โดนเปาะแล้วมั้ง ตายแล้วบ่
อ๋อน่าจะอยู่ข้างบนนี้เจอแล้ว
เห็นไหมเอาโชว์ให้ด้วยนะคะ
ไหนโชว์ดิ
โชว์หนอนด้วยว่าเป็นตัวยังไง
อุ้ย
มีอยู่ด้านในนั่นแหละ
หมดแล้ว
มันหนีมันหนี
อ๋อเจอละ
มันหนี
ไหนไหน
มันฉลาด
อุ้ย อู้
ขอ
คนละครึ่งตัวได้ไหมล่ะ
ขอจับขอวางที่มือได้ไหม
มันจะออกมันๆนะ
ไม่ขอวางที่มือได้ไหม
มันมือสกปรกมากเลยอ่ะ
สงสาร ตัวแต่มันเป็นรู้สึกยังไง
กิน มันเป็นยังไง
หัวหน้าเผ่าเออทำหน้าออนอยู่เฉยๆออนอยู่
ดีไหม
คล้ายไข่มดแดง
เฉย
ไข่มดแดงอ่ะไป
เออว่ะเออผมคิดออกแล้วมันไข่มดแดง
โอเค
เดี๋ยวออน
ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ4 โมง4 โมงไหม4 โมงเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้กี่โมงละ
4:23
4:23แคมป์แรกนะคะ
เนี่ยผู้หญิงนอนเป้า คอย
ตึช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  เฮ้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 ยังไง
เธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย
เฮ้ไปไปไป
อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย
เฮ้เฮ้เฮ้
สงสารรู้ไหม เธอทำเฉยฉันเองจะบ้า
ไม่แล้วหนึ่ง <laughs> กีตาร์ไม่แล้ว
ไม่เมื่อกี้สำลักควันอยู่ เมื่อกี้คือสำลักควันอยู่ ของไม่ถึงหรือเปล่า
การจะขอ ให้คำนี้สักครั้ง ไม่ได้ยินว่ารักฉันยังไม่ไป ต้องทำใจมัน ไม่รัก ว่าเธอจะอยู่ไหน ขอฝากใจ ไปถึงหน่อย
อารมณ์ชาวค่ายเลยนะ
ใช่
ใจเย็นหนู โอ้โหใจเย็นนะลูกนะ ขอถ่ายคลิปแป๊บนึงได้ไหมลูก
คอยเพียงรักเธอ
เชระดาเดดาดา
โหดเกิน
ถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้ว
1,500ได้ไหม1,500
ปัญหาได้ไหม
1,500โอ้ยเหี้ยควัน
เจ๊เขาพร้อมจ่ายแล้วว่ะ
ตอนนี้ 8:46 เราจะขึ้นภูเข้กันนะคะ
ถึงแล้วครับน้ำตก
แปรงฟันได้
ไปกันต่อค่ะ
น้ำตกไง
ที่จะแปรงฟันเหรอ
ที่แปรงฟันที่อาบน้ำอยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะจ๊ะ 10 โมง และนี่คือทางขึ้นนะคะ ภูเข้จ้าภูเข้ ชันเฮียเฮียเลย ขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นไปอย่าไหลลงมาใช่นะ ไม้เทลเลยนะขึ้นตู่เลยนะ
หอมนะดิต้นไม้ใหญ่มากจ้า
ทำกับข้าวใส่กระบอกไม้ไผ่เป็นเขาเรียกเผาเป็นหลามเลย
แล้วคะเดี๋ยวขอดูน่าจะหอมนะ
เมื่อคืนผมกินไม่ได้เลยที่ทำอาหารนะ อะไรว่าทำไมมันเค็มแบบ
เห็นมาก
เมา
อาหารเขาบอก โอ๊ย มันชันจังเลย ต้นไม้มีแต่แบบต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอเคตรงที่ มันมี terrace ให้เราไปนั่งกินข้าว ซึ่ง terrace อะ ไอตัวที่มันก็อยู่ข้างบนสุด
ตอนนี้ เที่ยงครึ่ง
โอ้โหไม่ได้หิวข้าวมันแล้วแม่
เราถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะคะ
มนต้อง train มาใหม่แล้วนะ
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้น
วัวหิวข้าวเนี่ย
แล้วเราก็จะขึ้นภูเข้กันต่อนะจ๊ะ อีก4 โลเลยเหรอ แค่คิดก็เหนื่อย เขาขึ้นไปทำอะไรกันนะคะ เขาขึ้นไปทำอะไรกันนะ ขึ้นไปทำอะไรกัน โอ้มันจะชันอะไรขนาดนั้นนะ รออย่างใจจดใจจ่อ
ไม่แล้ว
สภาพ รอกินน้ำค่ะ แล้วดูน้ำไหล
จักจักจัก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไป ไป เหนื่อยแค่เห็นทางก็เหนื่อยแล้ว ในที่สุด เราก็ถึงทางลาบสักที ทางลาบ19ไปจ้ะ
เราก็ กำลังถึง
ใกล้จะถึงแล้ว
ไปเหนือค่ะ
เรากำลังจะไปประเทศลาวแล้ว
อะไรขึ้นเต็มเปี้ยเลยอ่ะ
เอ้าสัญญาณเต็มเหรอ
ตอนนี้ก็คืออยู่สันเขานะคะระหว่าง ประเทศลาวกับประเทศไทย
ใช่เราจะไป
เราจะ
หลักกิโล ตอนนี้เราอยู่ลาวนะคะ
เนี่ยจะเช็คอินให้ค่ะ
เช็คอินได้นะ มีคลื่นอะไรตรงนี้
เขาจะเช็คอิน
ยางมาฟังเรามีกลิ่นเลยว่ะ
ผู้นำทางเรา
มันสูง
การมันเป็นยังไงคะต้องดมยาแล้ว
ยอดเขาใช่ไหมยอดไอ้นี้ใช่ไหมขึ้นไหมยังไม่ขึ้น
อย่างงี้ตรงนี้ก่อน
ตะปีนกันอีกนะคะ นี่ตะปีนเขาอยู่ลาว ได้อยู่นะ
ปีนของแท้
ปีนตะปีนเลยใช้คำว่าตะปีน ในที่สุด เราก็ เฮ้ยแก เฮ้ยแกว่าไงวะแก
พาเรามาทำอะไรวะ
เฮ้ย
กูนี่เหรอครับ
เฮ้ยแก เฮ้ยแกโอเคกันไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยมาก ถึงแล้วมอลลี่ จ้า ฉัน ถึงแล้ว แล้วก็จะกลับแล้วบ๊ายบาย 2:45ออกเดินทางกลับจ้ะ
ไอ้ใครที่ปากดีเรียนเชิญนะคะอีนี่ไม่ได้ปากดีตั้งแต่แรก ขออนุญาต
ช็อต ดูบรรยากาศค่ะ เฮ้ยสวยมากเลย
มันน่าจะมืดเลยอ่ะ
ไป เรากำลังเดินกลับ
ที่เห็นโลกๆมันเป็นปลาวัวของไทยนี่
นั่นเห็นไหมที่เห็นโล่งๆเป็นป่าวัวของไทย ดูทางลงจ้า
กิ่งไม้ช่วยได้
กิ่งไม้ช่วยได้สักพักกิ่งไม้หลุด
อ่ะเราถ่ายคลิปมอลลี่ดีกว่า
กิ่งไม้หลุด
เอ็นดู
นับไม่ทั่วเลยนะ
ล้มไปกี่รอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ขาสั่นแงกๆเลยตอนนี้
ไปจ้า เราก็จะถลายลงกันไปเลยนะคะ
มอนหยิบกิ่งไม้ตามทางมาเลย
พี่เนี่ยลองเปลี่ยนลองจับไม้หางแล้วก็จับนี้ที่เรา
อย่างนี้ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ตรงนี้แหละได้อยู่
เออ
ข้างล่างอะไม่รู้
ไปจ้าในที่สุดเราก็ถึงปางวัวเหรอ
เนิน
ประมาณ กี่โมงวะตอนนี้ 3:42อ่ะประมาณ 40-50 นาทีที่เราเดินที่เราวิ่งดีกว่า
วิ่ง เราวิ่งและกิ้งด้วย ทั้งวิ่งและกิ้ง
มา
มาหลบ100 โลด้วยค่ะ
หลบ 100 โลด้วยค่ะ ตลกอะ ภาพติดตาเลยนะเนี่ยพี่แหม่มหนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจเลย
เราอะหลบ100 โลไม่ทัน
หลบ100 โลไม่ทัน
หลบ100 โลด้วยค่ะบึ๊ก
100 โลต้องกินก่อนเลย
ตลก แล้วต้องบึกเลยนะ
เต็มครึ่งเลยอะ
พี่แบบเทกระจาดลงไปอ่ะบุ๊ก พี่แบบกูไม่เอาอะไรแล้วกูขออยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็ทำไหลด้วย ไหลกับโรงเรียน
โคตรบาปกรรม
โคตรบาปเลยใช่ เวรกรรมจะตามทันไหมเนี่ย
นรกยังไม่พร้อมรับ
นั่นเราก็ไม่รับเย้
ไม่ มันดิ่งขนาดนั้นเลยพี่โลคงได้ร้องไห้กลับบ้านแน่
ไปค่ะ
คุณมาบอกอะไรตอนนี้เนี่ย
ข้ามกำแพงก่อนนะคะ
นู่นแล้วกระดาษก็ไม่มี เออแล้วใกล้ถึงแล้วอันได้ไหม
น้ำตกน้ำตก น้ำตก
อะไร
ไปปล่อยที่น้ำตกเลย
ไป
มีหน้าลุงรั้วไม่คิดชีวิตเลย เร็วมากเลยอะ ไปจับสิมือ
ดูเองนะแม่ลูกไม่ดูแล้วนะ แค่ตัวเองก็ไม่รู้จะดูใครแล้วในตอนนี้
ตัวเองยังไม่รอดแล้วอ่ะ
โอ้ยยังกำลังจะดูแม่
จับให้มั่นแม่
เดี๋ยวก่อน
ดูเองแม่ลูกอะ เวลาเฟกคงเฟกเคมอะไปนอนแอดมิน่ากันอะดูกันเอง
ไปจ้าถึงน้ำตกแล้วไปกันต่อวันนี้เราแคมป์ริมน้ำ ตอนนี้กี่โมง 5:30แล้วอะ
6 โมง
ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว
ใครพยายามเดินไปเลยใคร
แล้วก็ยังอยู่นี่อยู่
พยายามอะไร
พยายาม
จ้ะ
ก่อน
พยายามให้ถึงเป้าหมายให้เร็วสุด
ตอนนี้มีความกังวลว่าถ้าไปถึงน้ำแล้วจะอาบได้หรือเปล่า
น่าจะเย็น
เฮ้ยแต่ว่ามันเย็นมากเลยนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ ขนาดเมื่อวานลงไปแช่ยังกระเท้าจะขาดออกจาก
ใช่ชื่อชา
ณตอนนี้6:35แล้วจ้า เราก็ยังไม่ถึงแคมป์ โอ้
อีก3 กิโล
โห ขอยืมมอไซค์ได้ไหมจ๊ะ ไปต่อ ในที่สุด1 ทุ่มเราก็มาถึงแคมป์แล้วจ้าคืนที่2แคมป์ริมน้ำจ้า ปังปัง สภาพแบบโอ๊ยไม่ไหว กางเต็นท์ทำกับข้าวหน่อยอะไรหน่อย ตอนนี้6:13จ้า นี่คือบรรยากาศ มีหมอกเบาๆนะ แต่หนาวไม่ไหว ตอนนี้9 โมงแล้วนะคะ เก็บของเสร็จแล้ว
ไม่มีผมเลยอ่ะ
กำลังออกเดินทางกลับ
เอาไหนบอกจะถ่ายวิดีโอตอนข้ามสะพานเนี่ย
เขาน่าจะลืม
นี่เราเดินทางกลับแล้วนะคะ คุณครู นี่ตัวตนใช่ไหม Let's go ไปค่ะ ให้ท้องฟ้า ใจ ก้นเหมือน โมเมนต์ ไปไหนกันนะสองเท่าอ่ะ
เอาแก้วไปถือเปล่า เอาแก้วไปถือเปล่าแล้วค่อยเอาขยับ
แล้วยังเหมือนอ่ะ ตอนนี้ประมาณ กี่โมง 10:10เรามาถึงแล้ว เรามาถึงจุดขึ้นรถแล้วจ้า